สวัสดีค่ะ กิ๊บก๊าบ ทิพย์สุดาหาญอาสานะคะ ปัจจุบันเป็นนักวิชาการสาธารณสุขค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เรื่องที่อยากจะฝากก็คือทุกคนนะคะ ตอนนี้มีโซเชียลมีเดียอยู่ในมือนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG หรือว่า TikTok ต่างๆนะคะ การที่เราโพสต์สิ่งต่างๆลงไปเนี่ย มันก็จะเป็นแค่ด้านด้านหนึ่งที่เราอยากจะนำเสนอให้คนในโลกโซเชียลได้รู้จักเราใช่ไหมคะ อย่างกิฟอะค่ะก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่อยากจะมาแบบแชร์ให้ทุกคนได้รู้กันเหมือนว่าเราอะค่ะเคยเข้าไปในการ Let Me In ใช่ไหมคะแต่ก่อนหน้าเราไม่สวยใช่ปะแต่พอเหมือนเราได้เข้ารายการแล้วเราไปทำเสร็จแล้วอะมันก็จะเริ่มมีคนแบบว่ามาติดตามมาคุยอยากคุยกับเราอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคนทักมาเหมือนคุยกับว่าเฮ้ยหน้าเก่าก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นทำไมถึงได้ไปรายการอะไรประมาณเนี้ยมันทักแชทมาว่าเราเลยอะเหมือนในทางที่ไม่ดีเราก็เลยเหมือนตอบเขาไปว่าขอโทษนะคะ คงไม่มีใครแบบว่าเอารูปแย่ๆตัวเองอะลงโซเชียลให้คนอื่นเห็นหรอกเพราะว่าเราก็ต้องอายหรือว่าเราก็ไม่อยากให้คนอื่นเห็นด้านที่แบบไม่สวยไม่ดีของตัวเองใช่ไหมคะอันเนี้ยก็เลยอยากจะฝากทุกคนว่าเวลาเราเสพสื่ออะค่ะหนึ่งรูปอะมันไม่ได้ตัดสินคนคนเดียวได้นะคะและยังไงเราก็อยากให้แบบว่า ทุกคนก็อยากให้เราเห็นมุมมองดีๆหรือว่าด้านดีๆของตัวเองเนี่ยเราก็อยากให้เสพสื่ออย่างมีสตินะคะเพราะตอนนี้สื่ออะมันมีหลากหลายช่องทางมากนะคะยังไงก็อยากให้ทุกคนนะคะก็มีสติในการเสพสื่อแล้วก็ ไม่ละลานนะคะคนอื่นนะคะก็โพสต์แต่สิ่งดีๆนะคะให้กำลังใจกันค่ะเพื่อให้เรานะคะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเองค่ะนัทมาฟังพอดแคสต์ Real Talk Real Life Real Experience